ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา แกะกล่อง เครื่องตัดเหล็กนะครับ เครื่องตัดเหล็ก 14 นิ้วนะครับไฟเบอร์ตัดเหล็ก 14 นิ้ว รุ่น MT243 MT243 แต่ตัด นะครับ ผมซื้อมาตั้งแต่วันที่ 7 เดือน 7 ครับท่านผู้ชม แต่ผมไม่ได้แกะกล่องสักที 7 เดือน 7 ปี 63 นะครับ ผมไม่ได้ทำการแกะกล่องสักทีครับ เดี๋ยว นี่ครับ 1787 บาทนะครับ วันที่ 7 เดือน 7อันนี้เรามาแกะนะครับ เพราะว่าผมว่าจะตัดเหล็ก เสริมประตูสักหน่อยครับ แกะ ไม่รู้ว่ามันหมดประกันหรือยังนะมัน น่าจะหมดแล้วครับ5 เดือนแล้วครับท่านผู้ชม แต่ผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เปิดซิงเลยนะครับนี่ นี่ครับ โอ้โห กล่องยังอยู่เหมือนเดิมครับ นี่ ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ได้อะไรมาบ้าง เดี๋ยว จะยก ออกเลยนะ ของใหม่ครับ นี่ครับ ยังมีกลิ่นใหม่อยู่เลยครับ5 เดือนแล้ว ไว้ผม ไม่ได้แกะครับ นี่ครับ ก็จะมี คู่มือมาให้ นะ คู่มือมาให้ คู่มือนี้ไม่เป็นไรครับผมใช้ไปแล้วไม่ยากไม่ต้องดูแล้ว ผมซื้อมาเพราะว่าอะไรครับ มันจะมีว่า1,200 1,000อะไรก็มีครับแต่ผมไม่เอาครับ เพราะว่าเวลาเราเสียเราจะได้ซื้อทุนได้ง่ายครับ เนี่ย มันเป็นแบรนด์ ทำแบบว่า Maktec อะไรเนี่ยครับ นะครับ นี่ครับ นี่ เห็นไหมท่านผู้ชม ลองดูกัน อันนี้ผม บอกก่อนนะครับนี่แถม ประแจขันตัวหนึ่ง มีใบแถมให้เราด้วยนะครับ อันนี้มีเปิดได้ปิดได้นี่ นี่น่าจะล็อกมาแล้ว มีสายไฟ นี่น่าจะล็อก เคเบิลไทมาครับ แกะก่อน นี่ครับ สำหรับช่างของพวกเราครับ ที่ว่าเราทำแบบว่าทำของเจ้าของครับ DIY อะไรเงี้ยครับ ก็พอได้ครับแต่ถ้าเกิดเป็นร้านที่ว่า เปิดมาตรฐานเลยต้องเอาดีกว่านี้นะครับ หรือเป็นมอเตอร์แยกแล้วก็เป็นสายพานครับแต่อันนี้เอาไปว่าผมต่อเติมบ้านเล็กผมเฉยๆว่ากระท่อมก็ได้ครับกระท่อมเล็กผม ต่อเติมนี่ท่านผู้ชมดูตรงนี้ นี่ครับ เห็นไหมครับ เนี่ย นี่มันจะมีล็อกตรงนี้ไหมเปิดได้เห็นไหม นี่ครับ แต่ว่าเขายังไม่ทันใส่สปริงมาครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ออกนะอันนี้ไว้หนุน อ๋อนี่เขา เวลาจะใช้งานเขาให้เรา ใส่สปริงเองนะครับเนี่ย นี่ครับ ใส่สปริงตัวนี้เองนะครับ ท่านผู้ชม แต่ตอนนี้เขายังตอนที่ว่า ให้มานี่ยังไม่ใส่ให้ครับ เลื่อน ตัวเลื่อนปกติครับ เป็นงานไต้หวัน นี่ครับ ให้เราถอดสลักตัวนี้นะครับท่านผู้ชม ครับ แล้วก็ดันแล้วก็เอานี้ขึ้นมาครับ นี่ครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปกับคืนนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้ก็จะอยู่อย่างนี้ สปริงนี้ก็จะอยู่นี่ครับเห็นไหมครับ เวลากดปุ๊บ ครับ ปึ๊บนะครับ จะล็อกได้แล้วครับอันนี้ท่านผู้ชม ครับเห็นไหม จากนั้นเราปลดออกปุ๊บมันก็จะกระเด้งขึ้น นี่ครับ อันนี้เราก็ใส่ล็อกท่านผู้ชม ใส่ล็อกตัวนี้ไว้ปั๊บ นี่ครับมันก็จะล็อกมันจะไม่ไปไม่ง่ายครับ ขึ้นมาแค่นี้ เห็นไหมครับ หลังจากที่เรา ทำการ ทำระบบเด้งนะครับใส่สปริงที่เนี่ย เสร็จแล้ว ให้ท่านผู้ชม ไขน็อตเลยนะครับ ไขน็อตสกรูอะไรต่างๆนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ที่อยู่ตามเนี่ยครับ ให้แน่นทุกตัวครับท่านผู้ชม ครับ นี่ก็ เป็นเบอร์17นะครับ ไปปรับ ว่าเราจะเอามุมเหล็กเท่าไรอะไรเงี้ยครับที่ มีศูนย์ นี่เป็นของไต้หวันนะครับท่านผู้ชมนี่ เป็นงานไต้หวันสี แบบว่าเคลือบเป็นอย่างดีเลยครับ ใช้ได้ครับ ดูการ 1,700ครับ 1,700ก็ถือว่าโอเคครับเดี๋ยวจะลองตัดให้ดูอันเนี้ย ครับท่านผู้ชม สำหรับเครื่อง ตัดเหล็กไฟเบอร์ตัดเหล็ก 14 นิ้วครับ ก็ถือว่าใช้ได้ในราคา 1787 บาท นะครับ เป็นงานเทียบไต้หวันนะครับ สำหรับ งาน DIY งานช่างที่เราทำเอง ทำบ้านทำอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับ แต่สำหรับช่างที่เป็นผู้รับเหมาเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับท่านผู้ชมต้องเอา ของหลัก 6-7 พันขึ้นไปนะครับ หรือว่าเป็นหมื่นนะครับ แต่อันนี้ ไม่ถึง 2,000 ข้อดีของมันก็คืออะไรเราหาง่าย สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมขอให้ ผู้ชมทุกท่าน โชคดีมีความสุขถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 สวัสดีครับ